สวัสดีครับอยู่กับช่างนัดนะครับวันนี้เรามี ตัวหน้าไม้ครับมาเทสระหว่าง ตัวนี้จะเป็น8มิลนะครับลำกล้อง8มิล แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลำกล้อง6มิลครับ สองอันนี้นะครับ เราจะมาทดลองดูว่าใครจะแรงกว่ากันครับ ส่วน ลำกล้องความยาว75เซนเท่ากันนะครับ ต่างแค่ตัวลำกล้องนะครับ แล้วเราจะมาลองดูนะครับว่า ใครจะแรงกว่ากัน และนี่เป็นกระดาษลังเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็น6มิลกับ8มิลครับสองฝั่ง ทดลองดูว่า ใครจะทะลุ เยอะกว่ากันครับอันนี้ จะมาหนาประมาณ11แผ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงดูนะครับ ตัวไหน เดี๋ยวจะเอาตัว6มิลก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะวางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ครับที่เรากำลังจะทำต่อ นะครับ เอาลูกก่อนนะครับ ครับ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นลำกล้อง6มิลนะครับ เราจะยิงไม่ไกลนะครับ ทดสอบความแรงเฉยๆครับ ก็ยิงไปแล้วนะครับ อันนี้โดนตรงนี้นะครับ โดนตรงนี้ครับแต่ว่ามันไม่เข้าครับสงสัยลูกคงจะเบาเกินไปครับ หรือว่ากระดาษหนาเกินไปหรือเปล่า อะไรครับเอา เดี๋ยวจะเอาตัว8มิลมาลองดูนะครับ ว่าจะยิงเข้าเหมือนกันไหม ครับ ตัวนี้8มิลนะครับ เป่าล้มเลย ตัวนี้เข้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาตัว6มิลมายิงใหม่ครับ เดี๋ยวจะเอา6มิลกับ8มิลยิงใหม่ครับมันไม่กลางครับ นี่คลิปทดลองเฉยๆครับ ยิงไม่แม่นด้วย ตัวนี้ยิงแล้วครับ6มิล ต่อ8มิลเลยครับ 8 มิลยิงใหม่นะครับ โดนข้างล่างเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันทะลุกี่แผ่น นะครับ ฝั่งนี้6 มิลฝั่งนี้8 มิลครับ ตัวนี้ลูกยิงเมื่อกี้ครับตัวนี้ยิงก่อนครับตัวนี้ไม่เอาครับเอาตัวนี้ครับ8 มิลตัวนี้6 มิลครับ เดี๋ยวจะแกะดูนะครับ นะครับ เราจะมาแกะดูนะครับ ฝั่งนี้6ฝั่งนี้8เอาตัวนี้นะครับสองตัวนี้ แผ่นแรกผ่านไป ลูก6 มิลนะครับเมื่อกี้6 มิลอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้8 มิลยังทะลุอยู่นะครับ แผ่นที่2ผ่านไป แผ่นที่3เป็น6 มิลเป็นรอยครับแผ่น8 มิลยังทะลุอยู่นะครับ แผ่นที่3ผ่านไป6 มิลไม่ทะลุนะครับแผ่นที่3ตัวนี้แผ่นที่4ครับ8 มิลยังทะลุอยู่นะครับ แผ่นที่4ผ่านไป แผ่นที่5เห็นลูก8 มิลแล้วนะครับ มาดูแผ่นที่6จะทะลุไหม นี่ครับแผ่นที่5ตัวนี้แผ่นที่6เป็นรอยนะครับ8 มิล แผ่นที่7ไม่ทะลุนะครับทะลุ6แผ่นนะครับ ถือว่าทะลุนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ6 มิลกับ8 มิล S3 เหมือนกัน สรุปความแรงก็จะประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ